ชีวิต
หนึ่งในชีวิตพิชิตภูผาซาน
อืม โอ้
เก่งคักเด้อผู้น่ะหอมมานะ
อืม
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ เราผ่านอะไรมาบ้าง ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ
จะไปไหนวันนี้
ไปเที่ยว
เที่ยวไหนครับ ภูอะไร ภูผาซานไปกันเลยไหม ไป สู้
มนแล้วก็ผมแล้วก็
เราจะขึ้นไปไหน
พ่อแม่
เราจะขึ้นไปตรงภูตรงนู้
ก็จะเดินพร้อมกันใช่ไหม
น
และนี่คือจุดสูงสุดนะครับที่เราจะขึ้นไปในวันนี้ภูผาซาน
ที่เราเห็นเรียบเตียนอยู่สูงสุดตรงนู้นลานหินตรงนั้นนะคะ อย่างนี้
และก่อนที่เราจะขึ้นภูผาซานนะครับ เราก็จะแวะทานกาแฟก่อนบริเวณทางขึ้นภูนะครับจะมีร้านกาแฟน่ารักน่ารักอยู่ร้านหนึ่งนะครับ เปิดเวลา สิบโมงปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผมก็เป็นร้านที่ น่าทานอีกหนึ่งชนิดนะครับ และที่สำคัญเป็นร้านที่ราคาทุกท่านเข้าถึงแน่นอนครับ ทุกแก้วราคา ยี่สิบบาทนะครับผมก็เหมาะสำหรับ นักท่องเที่ยวหรือเด็กๆนะครับ เข้ามาแวะชมชิมก่อนที่จะขึ้นภูผาซานในวันนี้นะครับผม
เอานางแบบไหม หรือไม่จำเป็น ทำคลิปทำคลิปทำคลิปไป
และที่สำคัญบริเวณข้างร้านนะครับ ตรงทางขึ้นนะครับ ก็จะเห็นวิวสวยๆของภูผาซานนะครับ เป็นที่นั่ง จิบน้ำชากาแฟนะครับผมทั้งตอนกลางวันและตอนเย็นนะครับ ร้านเขาก็จะ เปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกาแก้วละ ยี่สิบบาทนะครับผม
มาจากวังเทนเองนะ เพิ่นว่าน้ำน้ำของความ การเต้นมาได้แล้วมาพี่ ว้าว ตอนนี้ถนนเป็นถนนลาดยางหมดแล้วนะคะ ทำสดๆใหม่ๆต้อนรับเรา หรือเปล่า ถึงแล้วค่ะ ภูผาซา
หาที่จอดรถกัน
น ไปกันต่อเลย เมื่อกี้ยังไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ลานจอดรถ ตรงนี้เป็นป้ายแล้วแล้วก็ตรงขึ้นไปอีก
อู้สั่นมาก
สั่นมาก
ชันชัน
มันสั่นนะคะ มันสั่น
เอ้ย
เมื่อมาถึงแล้วนะครับ เราก็มาลงทะเบียนนะครับ ลงชื่อนับจำนวนคนขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ เก็บสัมภาระนะครับผม แล้วทำการให้ลูกหาบแบ่งไปในส่วนที่เราไม่สามารถถือขึ้นไปได้ จากนั้นก็มาเก็บภาพสวยๆก่อนเดินทางขึ้นไป
ต้องถามมา
นั่งลงลูกนั่งลงพ่อจะเอาป้าย สองหนึ่ง action อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม ไป
หลังจากคลี
เวลาที่เราเริ่มเดินจากป้ายนะครับผมอยู่ที่เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ เรามาดูกันว่า ใช้เวลาในการเดินทางกี่ชั่วโมงนะครับผม
เขาไม่เปิดทำการเหรอ มาไล่ใส่ทำแม่ เศร้าเบาได้เมื่อย้อน ข่อยว่าอยู่เจ้าไปชี้เงียบๆแล้วล่ะ
เมื่อเราเดินมาได้ประมาณสักพักนะครับ เราก็ นั่งพักกันก่อนนะครับ เพราะว่าระยะทางหรือเส้นทางที่เราเดินขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นพื้นที่สูงชันแล้วก็เป็นหินนะครับผม
โอ้โห เป็นไงบ้างครับ ไหวไหม
ไหวมาก ไหวพอเราเสื้อแขนยาวเรารู้สึกแบบ
โอ้โห
ตอนนี้ยังมีพลังอยู่เลย
ผ่านไปประมาณสิบนาที ครึ่งหรือยังน้ำมนต์
ขวานะซี่ซี่ทางขวานะ ให้ให้คุณลุงเขาเดินนำหน้าทีนี้น่ะ
ครึ่งยังครับนี่ อ่ะ
ใกล้แล้วค่ะ
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นิดเดียว
เป็นไง
เปิดส่งทีมค่ะ กินเบียร์อยู่ห้องดีๆกันดี
มึงไม่ได้รสชาติแบบนี้หรอกกินเบียร์ทุกวันมึงก็เคยกินแล้ว
ครึ่งทางยังนี่ ยังใกล้ครึ่งแล้ว
ขอซ้ำข้ามหน่อยกูนะอาร์ต
หัวน้องจะดอก ไป
พาเผิงก็เป็นนั่นนี่แหละเนาะ
ขาโกงเราไปขาโกงกัน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อันทุลักทุเลกว่านี้นะเพราะว่าเราไปตามซอกหิน
เฮ้ยอย่าเว่าเนาะพี่แอมจนพากันขึ้นกับย่ากับงานะกับงาทวดนะ
กับทัว ตอนนี้ถ้วยก็ยังอยู่นะคิดดู
เพิ่นมา เพิ่น เพิ่นมีแนวอ่างดิ
โอ้เย็น
เป็นไงบ้างครับ ขึ้นมาข้างบนเอาลอตเตอรี่มาขายด้วยป่ะ
ใช่ นี่ลอตเตอรี่
แก้มแดงหมดแล้วลูกสาว
นู่นดูวิวดิ เห็นชัดเลยถ้าไม่มีต้นไม้
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากๆ
ไหวไหม
ไหว
โอ้โห
เหนื่อยแบบถ้านั่งพักแป๊บเดียวก็ไม่ทัน
ดูสิความชันนะครับตอนนี้ก็น่าจะเลยครึ่งแล้ว นั่งพักกันระหว่างทาง
เขาบอกว่าอีกสองร้อยเมตร แต่ตอนนี้น่าจะเป็นประมาณอีกร้อยห้าสิบเมตร
โอ้โหสัมภาระเราถืออะไรบ้างครับวันนี้
ถือผ้าปูแล้วก็ อุปกรณ์
ซ้อมเดิน ทางไกลเนตรนารี
มันเป็นยุวกาชาด
เอาเหรอ
เดินก็ประมาณโลกว่า
โห ภูผาซานนะครับวันนี้เรามา เที่ยวโอ้โหดูความชัน ก็เป็นซอกหินนะครับแต่ว่าลม พัดผ่านได้สะดวกตอนนี้ก็ผ่านมา เลยครึ่งแล้วอีกประมาณไม่ถึงสองร้อยเมตร ไปไปต่อลุย สู้ๆ อย่าให้เสียชื่อเสียง ลิเวอร์พูลนะครับ <laughs> โอ้โห ชันมากตรงนี้น่าจะใกล้ถึงแล้วไปบุกบุกบุก ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมง เลยครึ่งทางแล้ว ภูผาซานของเรา ใกล้ยังโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อีกสองร้อยเมตรค่ะ
อีกสองร้อยเมตรเราจะถึงยอดภูแล้วนะครับผมมีเซเว่นด้วย
ไหน
โหมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย
เจ็ดสิบเอ็ด นู่นตอนนี้ถ้าไม่มีกิ่งไผ่บังนี่ก็เริ่มสวยแล้ววิว
แล้วโห นี้เราก็ขึ้นมาแล้วนะครับประมาณ ชั่วโมงนิดๆก็ขึ้นมาบ้างพักบ้าง วิวก็ป่าไผ่ทั้งหมดเลยครับ ดูระยะทาง ก็ค่อนข้างที่จะชันนิดนึง ตรงนี้น่าจะ
เด็กไม่ได้กินอะไรเลยนะไม่ได้ถืออะไร
น่าจะชันสุดแล้วนะครับตรงนี้ เป็นซอกหินเต็มเลยครับ ก็ เดินบ้างพักบ้าง อีกไม่ถึงสองร้อยเมตรเราก็จะถึงแล้ว ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วสู้ๆ เริ่มหอบแล้วครับผมใกล้แล้วครับ น่าอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร โอ้โห น่าจะเป็นภู อ่า ชันสุดแล้วมั้งครับตรงนี้ ใช่ไหมครับ
แล้วเพราะว่าขึ้นมานี่ก็จะเป็น
ที่เหลือก็จะเป็นลานแล้วก็เดิน
ไม่ไม่เป็นลานนะคะก็เป็นเขาอีกนิดนึง
โอ้โห
เรามาจากตรงนู้น
ดูเรามานะครับผมเส้นทางเรามา สู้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 ขึ้นมาเรื่อยๆ จุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะครับโอ้โห
สวยมาก
ใกล้ถึงยอดแล้ว ตรงนี้ก็
การเหนื่อย
น่าจะชันสุดแล้วตรงนี้ครับ
อยู่แบบเราอยู่เหนือทุกคน
ดูวิวดูวิวครับโอ้โห ภูผาซานนะครับผมวิวภูผาซาน ยังไม่ถึงยอดปลายเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราต้องเดินอีกประมาณ น่าจะประมาณร้อยเมตร นี่ก็ทางขึ้นมานะครับ ก็ถ้าใครออกกำลังกายประจำน่าจะไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ไม่แต่ว่า
ไม่ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่
ชันตรงใกล้จะถึงนี่แหละค่ะ
ตอนนี้เราก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับอีกไม่ถึงร้อยเมตร วิวสวยๆครับ ด่านแรกด่านแรกไหม อีกหนึ่งจุดชมวิวนะครับผมโอ้โห ภูผาซานข้างล่างก็ ก็ไผ่นะครับผมโอ้โห สวยงามภูผาซานนะครับผม หนองสูงเอ้ยไม่ใช่เดินทางจากหนองสูงมา อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับภูผาซาน โอ้สวยงามวิวสวยงาม เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมลูกสาวอืมแก้มแดงอ่องตองเลย แก้มคุณแดงอ่องตองมากเลยครับคุณจะ ไหวไหมครับคิดว่า ไหวไหมคืนนี้ มานอนตากลมตากหมอกที่ภูผาซานนะครับโอ้โหดูสองคนนั้น อาร์ตี้กับจีวรนำโด่งไปแล้ว วัยรุ่นสุดจัดแรงดี นะครับจุดชมวิว <laughs> อ๋อใกล้ถึงแล้วใช่ไหมครับ
อีกแปดร้อยเมตร
อีกแปดร้อยเมตรอ่า อีกประมาณแปดร้อยเมตรนะครับโอ้มาถึงจุดชมวิวจุดนี้เขาเรียกจุดอะไรครับ จุดชมวิว ตรงศาลาแดงนะครับถึงจุดแล้วศาลาแดง เรามาถึงศาลาแดงแล้ว ศาลาแดงแล้วครับสู้ๆ <laughs> อีกประมาณแปดร้อยเมตรโอ้โห นั่งพักก่อน
แปดร้อยเมตรนี่
น้ำมนต์ เป็นไงน้ำมนต์ ไหวไหม ไหว เรามาเก็บภาพสวยๆนะครับ ภูผาซาน เหลืออีกแปดร้อยเมตรจุดชมวิวพักผ่อนสวยๆจุดนี้ เป็นไงบ้างครับลูกชายเรียกแล้วข้างบนเนี่ย <laughs> ลูกชายเนี่ย
ลุงเอน่ะบอกไปซ้อมวิ่ง เราไม่เชื่อแล้วทีนี้น่ะ
มันคนละปี
คนละปีครับผมโอ้โห
ที่ข้าวไม่ใช่
จุดชมวิวศาลาแดงเขาเรียกศาลาแดงนะครับตรงนี้อีกประมาณแปดร้อยเมตร
ไหนเห็นบ้านเท้าอยู่บ่
กระจายนะ อันไปแล้วศาลามันเก่ามันก็เลยง่ายขึ้นไปข้างบนมันก็เลยเหลือเหลือซุ้มแดงเขาก็เลยเอิ้นพักศาลาแดง
ศาลาแดง
อ่ะเราใกล้โสดปะครับ ใกล้โสดปะ
ใกล้โสดใกล้โสด
อ้าวพี่ยิ้มหวานเหรอโสดแล้วเนี่ยก็โสดครับโสดโสด โสดจะได้ไหม
ไกด์นำเที่ยวของเรานะครับผม
กำลังโสดใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วฝั่งเราน่ะโสดไหม
เรายกมือขึ้นใครโสด
โสดอยู่แต่ไม่ค่อยสดมันไหนหมดเลยเฉาหมดแล้ว
ยกสองมือ
วันนี้วันพระครับผม เอาสิได้โอ้นี่ผมได้ต้องสวดมนต์ทำวัดเย็นเนาะ
พี่ฟ้าพี่เรียนพี่ชาย
จุดนี้เรียกจุด ศาลาแดงนะครับผมก็เป็นที่พักชมวิวอีกหนึ่งจุดนะครับในการขึ้น ไปชมวิวที่ภูผาซานวันนี้นะครับผมโอ้โหภูผาแดงภูผาซานศาลาแดงนะครับจุดชมวิวอีกประมาณ แปดร้อยเมตรถึงข้างบนนะครับผมไปเราพักผ่อนแล้วก็เดินทางต่อครับ หลังจากพักเหนื่อยแล้วเราก็เดินต่อนะครับอีกประมาณแปดร้อยเมตรไม่ถึงกิโล ไป สู้ๆ
สารนกมาตลอดขนมกินอะไรห้ามทิ้งขนม
นะครับ ฮะ เหนื่อยไหมพักก่อนพักก่อน
ต้องเก็บใส่กระเป๋าไว้
หืมลูกสาว ขึ้นมาด้านบนก็จะมีแต่ต้นอะไรเนี่ยต้นสะแบงบ่
ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกต้นอะไร
ป่าเต็งรังแล้วนะครับผม กอไผ่เริ่มหายไปก็จะเป็นโขดหินเดินตาม
อันนี้เขาเรียกอะไรหลังภู
ทางน้ำไหลนะครับอืมจะเป็นหลังแปรหลังภูแล้ว
ลูกเก้า
อื มทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ
เสียงน่ะยังใจแจ๋ว กูกินผิดเลย
น้ำมนต์เป็นไงบ้าง ไหวไหม ไหวไหมสู้ๆโอ้ยนั่งพักก่อนแล้วครับอีกประมาณ ห้าร้อยเมตรก็จะถึงแล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วไป
ฉันข้าวจีร้อนน่ะ
เราเดินทางต่อครับ หลังจากที่พักแล้ว เป็นไงสาวขายลอตเตอรี่ไหวไหม ไหวไหม
ใส่ส่งขาดมาพอดีเปิดระบายอารมณ์อากาศ <laughs> เพราะแม่อารมณ์
มันอันนี้มันเย็น ระบายอารมณ์ ระบายอารมณ์
ขอส่งไปเมื่อไหร่ ขอส่งตั้งแต่พุ่นแล้ว ไออาร์ เป็นพนักงานตอนละ
ระยะทาง
อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสองหกหกร้อยเมตร อีกครึ่งโลกว่า
โอ้ใกล้แล้วครับใกล้แล้วสู้ๆ
ไงกล้องนี่นะ
ไป ด่านสุดท้ายของเรา ดูความสูงด่านสุดท้ายนะครับ
กล้องค่อยจะถ่ายจากข้างบนลงมา
ดูความชัน มีเชือก
อยู่สิใต้จากข้างบนไปข้างล่าง
ตอนนี้
มีเชือกนำทางนะครับไป
คอยนั่นบ่มีเมมโมรี่
ด่านสุดท้ายแล้ว แล้วจะเอามือ
อันนี้มาแม่ลูกมาทายให้ผัวเจ้า
เอามือใดจับ เสียกมาทีนี้
ฮะ
เราจะเอามืออะไรจับเสียกครับเวลาเดินขึ้นไป
ว่าต้องจับเข้ากับยางไปเลย
เราจะถึงเนินที่ชันที่สุดแล้วครับตรงนี้ครับ
เอามามา
โอ้โห
เร็วๆ
ไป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 
ไอ้อุปกรณ์ที่เขาถือน่ะมันก็บ่แม่นของ
โอ้โหด่านสุดท้ายนะครับชันเป็นชันเลยครับด่านนี้ มีเชือกให้ด้วยนะครับผม
โอ้นี่เด้ผู้บ่าวทำหน่อยมาถาหับเอาเขาอยู่ของเขานั่นมักลามาถือซอยป่าเนี่ย
นี่ครับ ลูกชาย ลูกชายนำทางแล้วครับ โอ้โหล้มแล้วหนึ่ง
พี่ระวังนะ
ไป ดึงเชือกดึงเชือกครับจี สองมือโอ้โห โอ้
ปล่อยเชือกนะ
เอาอย่าขึ้นห่างๆกันหน่อยสิกับพี่อาร์ตี้น่ะ
อย่าปล่อยเชือก
จับสองมือจับสองมือเชือกนะจี ให้จับเชือกครับ
เดี๋ยวพี่เขาจะโหนขึ้นน่ะนะ
ไปไปอึบดึงสองมือเชือกนะ
เสียห้าว
จับเชือกจับเชือกไปเออไป
ไปดันดึงเชือกดึงเชือก
ขึ้นไป ดึงเออไปไป
เชือกไปเอา
ไปเออดึงเชือกอีกเส้นหนึ่งมาที่นี่นะ
เออไปออก
เส้นนั้นเส้นนั้นรอรอลุงก่อนรอลุงก่อนรอลุงนั่นแหละ อ่ะ
ไป
ก้อนหินไว้
เออจับเชือกเส้นนั้นจับแน่นๆนะห้ามปล่อยเชือกเด็ดขาดนะ
จับแน่นๆนะไป
เอาพี่เขาจับไว้ดึงไว้ให้เอาโหนเชือกขึ้นไปเอามือเอามือเอามือทำแบบเออเลื่อนระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ไม่เรียนลูกเสือป่ะเนี่ย
พ่อขึ้นไปได้อ่ะฝากอันนี้ไว้กับพ่อได้ไหม
โอ้ย
ได้ได้เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอาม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 า
เอามา
อืมนี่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 ดูหนุ่มคนป่า
เออ
โอ้ ไปขึ้นไปขึ้นไปโอ้พี่ปุ้ยนำไปแล้วนะ
เออ
นี่คือด่านสุดท้ายของเรานะครับโอ้โหมีไกด์นำทาง
เออไป
ให้ดึงไปขึ้นไป
ดูเบาเนาะ
นะครับโอ้โห น้ำมนต์มาเรียนลูกยุวะเนตรนารีมา ดึงให้ตึงดึงเชือกให้ตึง
อะไรนี่
มาครับมาครับ มาเลยมาเลย
เอามือเอาจับอยู่ข้างบน
ดึงเชือกมาเรื่อย
เชือกที่เป็นปมเออแล้วก็ดึงตัวเองขึ้นมา
ๆดึงมาเออเออ
ห้ามปล่อยเชือก
ดึงมาจับแน่นๆจับเชือกแน่นๆ
เออมือก็เดินเหมือนเดินขึ้นบันได
เออ จับเชือกแน่นๆ
เออแน่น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 
เออดึงมา
เออขาก็ก้าวมือก็ดึง
อึบอึบอึบโอ้โห
เออ ดึงดึง
โอ้โหดึงเชือกดึงเชือกไว้
ดึงเชือกให้ตึงไว้
เออดึงเชือกให้ตึงไว้ เออดึงมาดึงเชือกแน่นๆเออ ซ้อมไว้แล้วไปเรียน เนตรนารี
เดินทางไกล
เดินทางไกลอ่ะดึงดึงดึงจับปมข้างบนดึงจับให้แน่น อึบเออไปแล้วไปแล้วไปไปอีกเส้นหนึ่ง
อันนี้พอจะ
โอ้ไปเลยครับอึบ เรามาถึงแล้วครับโอ้โหหลังแปร จุดสูงสุดของเรา
คุ้มค่าแล้วแหละ เออ
โหเราขึ้นมาถึงแล้วนะครับผมจุดสูงสุด หรือไม่ยังไม่ถึงจุดสูงสุดนะครับก็จะมี รั้วกั้นไว้นะครับผมโอ้โห บนเส้นทางที่ ทุลักทุเล อืมนี่ จุดภูผาซานนะครับผมโอ้ ทำรั้วกันไว้ เป็นหน้าผานะครับผม สวยงามจุดนี้นะครับ ดูครับดูครับดูครับบรรยากาศ โห จุดสูงสุดของภูผาซานนะครับที่เรามองขึ้นเป็นหลังไป ก็คือน่าจะตรงนี้ โอ้โหสวยงาม ภูผาซานนะครับผมโอ้ เรามาอยู่จุดสูงสุดนะครับผม มองเห็นข้างล่างหมดเลย นี่น่าจะเป็นจุดหินสุดนะครับ
ดูพี่ออกัสนอนดิ
ใครขึ้นมาแล้วก็จะได้มาชมวิวสวยๆด้านบนครับดูเด็กๆเป็นไงครับจีวอน เหนื่อย
จะไปไหว้พระกับพี่อาร์ตี้
เหนื่อยไหมครับ สวยงาม กำลัง จุด โหดสุดตรงนี้ก็น่าจะตรงนี้นะครับผมจุด สูงสุดใกล้จะถึงแล้วถึงลานด้านบนเรียบร้อย ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว <laughs> ใกล้ตลอดทาง <laughs> นี่ก็จะมีเชือกนะครับตรงนี้ จุดนี้ก็จะเป็นเชือก มาเรื่อยๆ
พี่อาร์ตี้ผมอยากลองไงมันมัน เอาก้อนหินวางลงไปแล้วมันก็จะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงยอดชมวิวแล้ว โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับ ถึงแล้วจะถึงแล้ว
จะรอดูผู้ประสบภัย
รอดูก็รอดูดูพี่เขา
เออนั่งตรงนั้นเลยครับ
สองคนน่ารักจังเลย
เห็นไหมพี่เขามาช่วยหน่อย
พากันมาหาตั้งแต่
นอนขึ้นอยู่ป่ะครับนี่ เอาสิส่วนกิน <laughs> กินปิ้งไก่น้ำกันอยู่
ตี้ไปเอาพ่อจะไปตี้
<laughs>
พี่เดี๋ยวผมไปช่วย
เนอะไม่ต้องจี มาแล้วครับมาแล้วครับ จะหมดแล้วใช่ไหมสองคนสุดท้าย
พี่ยิ้มล่ะ โอ้มาแล้ว
ได้บ่แม่
เออแม่ไหวบ่
เออที่คือคนแรกนะเว้ย
เออ
บอกน้ำแม่ก็ได้
ไปให้กำลังใจพ่อหน่อยครับ
พ่อสู้
<laughs> โอ้ ผู้รั้งท้ายของเรา ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
เห็นภูเป็นลม เห็นนมก็เป็นลมคือเก่าตอนนี้
<laughs> มาชมวิวชมวิวแล้วก็จะหายเหนื่อย ถึงแล้ว
มากันยี่สิบคนใช่ไหม
โอ้น่าจะจุดโหดสุดของเราน่าจะถึงแล้วนะครับผมตอนนี้ก็นั่งพักกันก่อน เป็นไงครับหนุ่มเสื้อเหลือง ไหวไหม
อีกกี่เมตร
อ๋อ
ชมวิวต่างหากบ่
อ๋ออันนี้ยังไม่ใช่จุดชมวิวป่ะครับยังเหลืออีกป่ะ
ป้ายหกหนึ่งเจ็ดอยู่ข้างหลัง
ตรงนี้ยังชมไม่ได้นะอย่าเพิ่งชมนะ
ตรงนี้ห้ามชมนะป้อยกันก่อน
<laughs> ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ผู้ใดตัวตั้งตัวตีไปนี่ละไปก็แต่ช้า
เอาทีเดียวเลยครับ
ไปยืนอยู่นี่ละ นี่หน่อยอยู่ข้างหลังไปนี่ละ
เรามาถึงแล้วนะครับจุดสูงสุดนะครับผมโอ้โห สวยงามสวยงามพักชมวิวก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับ คู่นี้
ชิลแล้วค่ะตอนนี้
ชิลไหมชิลแล้วใช่ไหมโอ้โห
ชิลแล้วค่ะ
สวยมาก บรรยากาศ
มามาข่อยสิหอบมานี่ มามาข่อยหอบมาข่อยเก่งค่ะเด้อนี่ข่อยหอบขึ้นมา
หกหนึ่งเจ็ด เนินหกหนึ่งเจ็ดถึงแล้วนะเนินหกหนึ่งเจ็ด เทื่อหนึ่ง
เธอหนึ่งเธอหนึ่งในชีวิตพิชิตภูผาซาน
ในชีวิต อืม โอ้
เก่งคักเด้อผู้น่ะหอมมานะ
อืม
วางลงก่อนไปถ่าย อาตี้กับจีวรน่ะไปเรื่อยๆ
จุดชมวิวของเรานะครับผมจุดนี้ น่าจะจุดสูงสุดนะครับ สูงจากน้ำทะเล หกร้อยสิบเจ็ด หกร้อยสิบเจ็ดเมตรนะครับจาก น้ำทะเลนี่คือจุดสูงสุดของมุกดาหารใช่ไหมครับ
เอา
<laughs>
ที่ใดสักคน
ให้เลยเลย
มาพี่แรกเข้ามาเอาโทรศัพท์เข้ามาใครถ่ายเสร็จแล้ว
ไปเลยสลับกันเข้าไปเลยครับผม
แต่ว่าฝน
เดี๋ยวถ่ายถ่ายนี้ครับเดี๋ยวค่อยเอาลงให้ก็ได้ครับ
ฝนฝนฝาก
จีจี
มาเข้ามา
อาตี้มาเร็วพี่มนต์เร็วมา
มามา มานั่งข้างหน้านี่นะ
นี่ลูกมา
มานั่งนี่มานั่งนี่มาแมม แมมเข้ามาอาร์ตี้ออกัส เข้ามาลูก
ได้ตามขวาง
ขยับมาอีกขยับเข้ามาอีก จีจี
เย่ มันไม่มีแรง เฮ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวิดีโอเป็นวิดีโอนะวิดีโอนะ
ค่ะค่ะ เย้วิดีโอ
เดินหนึ่งสองสาม
เก่งมาก
ยังไม่จบนะครับนี่แค่ อี พี หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชม อี พี สอง เดินต่อไปแล้วก็ไปจุดพักค้างคืนของเราติดตามได้ในคลิปต่อไป อี พี สอง ครับผม